ทีมชาติไทย U17 ปีหืดจับเอาชนะลาว 2-1 ในช่วงท้ายเกม คลิปนี้แอทท็อปชอบบอลมาชวนแฟนบอลไทยพูดคุยหลังเกมที่ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี เอาชนะทีมชาติลาว ในการแข่งขันฟุตบอล U17 ปีชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายหา 4 ทีมไปฟุตบอลโลกนะครับ ซึ่งบอกว่าเกมนี้เนี่ยทีมชาติไทยนะครับได้ประตูออกนำจากดุสดีในนาทีที่ 11 ส่วนทีมชาติลาวก็มาเก็บตกความผิดพลาดในนาที 26 นะครับจากปีเตอร์พันธวงศ์แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยทีมชาติไทยก็มาได้ประตูชัยในช่วงทดเวลา 90+4 นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยครึ่งหลังเนี่ยทดเวลาตั้ง 11 นาทีนะครับก็อยากจะมาชวนแฟนบอลไทยคุยนะครับว่าเรื่องราวของ U17 ปีชุดนี้ โดยการนำทัพของโค้ชพิภพอ่อนโมเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าดูภาพรวมก่อนนะครับต้องบอกว่าทักษะเรื่องของทักษะความสามารถเฉพาะตัว skill ต่างๆเนี่ยน้องๆทีมชาติไทยเนี่ยดีกว่าทีมชาติลาวอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่ทีมชาติลาวเขาจะมาด้วยใจแบบมาสู้มาวิ่งมาสู้ฟัด ซึ่งทำให้ทีมชาติไทยเล่นอึดอัดแล้วก็เล่นยากแล้วก็จะเสียบอลง่าย ซึ่งต้องบอกว่าทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยจริงๆถ้าผมมองไปแล้วนะฮะจากการทำประตูในช่วงท้ายเกมต่างๆการที่เราเล่นพยายามเล่นต่อบอลเล่นเป็นทีมเป็น group transition เนี่ยจริงๆเนี่ยทำได้นะแต่ว่าน้องๆในเกมแรกเนี่ยเหมือนจะตื่นสนามเหมือนจะเรื่องของสมาธิเรื่องของความคิดต่างๆเนี่ยมักจะหลุดไป พอจะทำอะไรก็ทำได้ไม่อย่างใจหวังนะครับก็จะคิดแบบคิดเร็วไปหน่อยพอมีโอกาสจะส่งก็ไม่ส่งเป็นยิงไกลซะส่วนใหญ่ทำให้มันเกิดข้อผิดพลาดเราเสียบอลง่ายพอเสียบอลง่ายลาวเขาก็มีโอกาสที่จะมาสวนกลับมาเล่นบอลสวนกลับกับทีมชาติจนเขามีโอกาสยิงนะครับซึ่งบอกถ้าใครดูเกมนี้เนี่ยลาวก็มีโอกาสจะชนะเราเหมือนกันนะส่วนเขาก็เก็บตกจากความผิดพลาดของเราส่วนเราเนี่ยก็ครองบอลได้เหนือกว่าแต่จังหวะสุดท้ายการตัดสินใจสุดท้ายของน้องๆเนี่ยยังไม่ดีพอเข้าใจแหละว่าตอนนี้น้องยังเด็กอายุ 16-17 ยังเรื่องของการตัดสินใจกัน จังหวะสุดท้ายเนี่ยยังทำไม่ได้ไม่ดีพอนะครับแต่เชื่อว่าถ้าหลังจากเกมนี้เนี่ยถ้ามีการปรับต่างๆเล่นแท็กติกเล่นอย่างชิ่ง 1 2 1 2 อย่างประตูที่ได้ประตูชัยเนี่ยเชื่อว่าเราน่าจะทำได้ดีขึ้นนะครับขอให้น้องๆรวบรวมสมาธิเก็บความนิ่งไว้เชื่อว่าเราเหนือกว่าอย่างมาเลเซียเชื่อว่าเราสู้ได้อย่างเกมนี้เนี่ยหลายๆคนโชว์ให้เห็นว่า หลายๆคนมีทักษะที่ดีมีเรื่องของการ ตะลุยไปกับบอลได้ดีมีเรื่องการเลี้ยงกินตัวได้ดีนะครับแต่ถ้าว่าแค่จังหวะสุดท้ายนิดเดียวที่น้องๆยังทำได้ไม่ดีพอจังหวะที่ควรจะส่งก็ไม่ส่งก็เลี้ยงจังหวะที่ควรเลี้ยงก็ส่งอะไรประมาณนี้นะฮะคือมันเป็นจังหวะตัดสินใจเป็นจังหวะการที่จังหวะสุดท้ายที่เราจะต้องเล่นแบบไหนอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่ถ้าพิภพอ่อนโมแล้วทีมงานเนี่ยได้ไปพูดคุยน้องเอ้ยเราควรจะช้าไหมจังหวะนี้ควรจะเร็วไหม ผมว่าน้องเขาน่าจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นในนัดที่2นะครับเพราะเห็นแล้วว่ารวมๆเนี่ยน้องๆทักษะดีกันทุกคนนะมีเด็กๆจากบุรีรัมย์อย่างดุษฎีชโนไทยเล่นได้ดีมากแล้วก็เบอร์7เท้าซ้ายก็ถือว่าสร้างความแตกต่างได้ดีมากๆนะครับก็อยากให้แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือเรื่องการบิวอัพจากแดนหลังคือ ก็ต้องให้น้องๆให้ชัวร์ขึ้นกว่าเดิมถ้าจะเล่นแบบบิวอัพเล่นไม่อยากเสียบอลไม่อยากโยนก็ต้องชัวร์การจ่ายบอลตัดกลางอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับเด็กไทยชุดนี้ก็เชื่อว่าถ้าเรานัดหน้าในวันอาทิตย์เจอมาเลเซียแล้วก็ชนะได้โอกาสเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายก็มีสูงค่อยไปวัดกับเยเมนหรือว่าค่อยไปวัดรอบ8ทีมก็ค่อยว่ากันก็เชื่อว่าทีมชุดนี้ยังพัฒนาได้เราจะไม่ไปบอกว่าชนะลาวแค่ 2-1 ดีใจหรอกก็ที่ผ่านมาก็ชุดเด็กๆเนี่ยก็เห็นชนะลาวประมาณ1ลูก2ลูกประมาณนี้แหละก็ชนะแบบหืดจับด้วยเชื่อว่าการชนะแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องดีใจแล้วก็ต้องสร้างความมั่นใจน้องนะต่อไปอย่างแน่นอนนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันใครคิดเห็นอย่างไรใครจะดราม่าอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับผม